อ่ะลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดง ใครมีความทุกข์มาปรึกษาลุงแดง นี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
สวัสดีครับ ขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้าอุตสาหกรรมภาคเหนือที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง วันนี้มีการจัดงานลำปางเซรามิกแฟร์ครั้งที่ สามสิบหก ซึ่งจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเป็นต้นมา และจะจัดไปจนถึงวันที่ สอง มกราคมนี้ และที่สำคัญคือสะดวกสบายมาก มีรถสองแถวจากในเมืองมาส่งฟรีถึงสถานที่จัดงานนี้ด้วย อาหารการกินก็มี truck food มาเปิดจำหน่ายให้ตลอดทั้งวันและทั้งคืนด้วย ภายในก็มีสินค้าอุตสาหกรรมเซรามิก ซึ่งถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของพวกเราชาวลำปางได้มาแสดงกันอย่างเยอะแยะมากมายร่วม หนึ่งร้อย ร้านค้า ก็มีทั้งราคาถูกย่อมเยาและเป็นสินค้าระดับ world class จึงอยากให้ผู้ที่สัญจรผ่านไปมาเมืองลำปางได้แวะมาเที่ยวในงานนี้เพื่อที่จะซื้อสินค้าเซรามิกในราคาถูกพิเศษเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับบุคคลที่ท่านรัก ภายในงานนอกจากมีการแสดงสินค้าเซรามิกจากผู้ประกอบการ หนึ่งร้อย กว่าร้านค้า และก็ยังมีการแสดงของน้องๆนักเรียนนักศึกษาได้มาจัดลานกิจกรรมมีพื้นที่ให้น้องๆได้แสดงออกถึงความสามารถ และในการวาดรูปอย่างมีความสุขกับผู้ปกครองด้วย ชื่นชมจริงๆ เพราะที่ผ่านมาจัดแต่ในเมืองก็มีแต่คนลำปางมาอุดหนุนกัน แต่ตอนนี้มาจัดที่นี่ผู้คนสัญจรไปมาได้เห็นก็แวะมาอุดหนุนกันจากทั่วประเทศและเผลอๆจากทั่วโลกในอนาคตก็จะมาอุดหนุนที่นี่ เราไปฟังความรู้สึกของผู้จัดงานกันในครั้งนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมกิติศักดิ์ศิวนาทรัพย์นะครับ เป็นนายกกิตติมศักดิ์นะครับของสมาคมเครื่องปั้นดินเผาลำปางนะครับ วัตถุประสงค์จากงานในครั้งนี้นะครับ ก็เพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็เราได้งบจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ให้มากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็สาเหตุที่เรามาจัดที่นี่นะครับ เพราะว่าสถานที่เราพร้อมนะครับเลยอยากการเกิดกระตุ้นการใช้จ่ายในจังหวัดนะครับ แล้วก็สาเหตุที่เราย้ายช่วงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเขาดาวพอดีนะครับ แล้วก็เลยย้ายจากเป็นช่วงเขาดาวนะครับ แล้วก็งานนี้นะครับมีของเซรามิกนะครับของลำปางนะครับบอกที่นี่นะครับ ก็เลยอยากเชิญชวนให้พี่น้องชาวลำปางครับมาดูงานที่นี่นะครับ แล้วก็จะได้มาดูสถานที่นะครับของเราพร้อมนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ลุงแดงได้มาเที่ยวชมงานนี้แล้วรู้สึก ชื่นใจขอเป็นกำลังใจให้ผู้จัดงานจัดที่นี่ทุกปีเชื่อว่าในอนาคต
ว้าวขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ
คนจากทั่วประเทศ
G Monster
และทั่วโลก จะแวะมาเที่ยวงานลำปางเซรามิกแฟร์แน่นอน
และที่สำคัญครับ
ขอเป็นกำลังใจให้ผู้จัดและพี่น้องชาวลำปาง
ทุกวินาทีแห่งการโชว์
ร่วมด้วยช่วยกัน สนับสนุนกิจกรรมลำปางเซรามิกแฟร์
ตื่นเต้น เร้าใจลุ้นระทึกไปด้วยกันมากๆเลยนะครับผมสำหรับทีม
ให้เกิดขึ้นทุกๆปี ณสถานที่แห่งนี้นะครับพี่น้อง
G Monster นะครับ และตอนนี้นะฮะก็
ชาวไทยครับ
ทางมาถึงทีมสุดท้าย
ลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง